ถ้าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้อะนะฮะ
ครับ
อย่างเรามาเติมความรู้เรื่องของการบริหารการจัดการการตลาดเนี่ย มันจำเป็นแค่ไหนอะคะ
โอ้จำเป็นอย่างมหาศาลเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว นะครับ
อือฮึค่ะ
แล้วก็ถ้าเราต้องการความก้าวหน้า ต้องการความมั่นคง มั่งคั่ง มั่นคง
อา
นะต้องการความสำเร็จเนี่ย ผมคิดว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์คนอื่น แล้วเรามีคุณค่าอยู่ในนั้น เมื่อเรามีคุณค่าก็จะเกิดมูลค่า
อา
เมื่อเกิดมูลค่าก็สามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆ เติบโตไปได้มี growth และชีวิตของคนเราก็อย่างนี้แหละครับ คือมนุษย์ต้องการการเติบโต
ค่ะ
นะครับ การเติบโตจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีตลาดและผู้คนเห็นความสำคัญของเรา
อื
ครับ
ม การเติบโตจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีตลาดและผู้คนเห็นความสำคัญของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ เอาล่ะ ในเรื่องของตลาดเนี่ย คำว่ามีตลาดในที่นี้แสดงว่าบางคนเจอกับสถานการณ์ไม่มีตลาดหรือว่าไม่ใช่ตลาดของเขาเหรอคะหรือยังไงคะ
ครับ คือ คือแต่ละคนเนี่ยจะมีคุณค่าไม่เหมือนกัน
อือฮึ
นะบางคนเนี่ยก็ถนัดทำอย่างหนึ่ง บางคนถนัดทำอีกอย่างหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าในทุกความสามารถในทุกสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยจะมีตลาดเสมอ
ค่ะ
อาจจะเป็นตลาดที่มีอยู่แล้ว หรือเป็นตลาดที่เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่
ตลาดที่สร้างขึ้นมาใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะอาจารย์มิกซ์
ก็อย่างสมัยก่อนเนี่ยเรื่องของโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ ยังไม่ค่อยมี
อือฮึ
ก็มีมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่ทำให้เกิด Facebook ขึ้นมา
สร้างตลาดเองเลย
ใช่ครับ ก็คือตลาดของเขาก็คือเพื่อนในมหาลัยก่อน ปรากฏพอมัน work เสร็จปุ๊บเขาขยายผล มันก็ขยายไปเรื่อย เพราะฉะนั้นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ที่เราคิดว่ามันอาจจะไม่โตถึงขนาดนั้น แต่ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้
อืม
ครับ
นี่คือการหาตลาด
ใช่ครับ นี่คือการหาตลาด
คราวนี้การสร้างคุณค่าล่ะคะอา
การการสร้างคุณค่าก็คือคนเรานะฮะไม่ได้สมบูรณ์ไปซะทุกอย่าง บางอย่างเราทำได้
อือฮึ
และบางอย่างที่เราทำได้กลับเป็นประโยชน์คนอื่น คนอื่นเขาอาจจะทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้ เขาก็เลยต้องมาพึ่งพาเรา เราเองก็เหมือนกันนะฮะเราไม่สามารถทำบางอย่างได้ เราก็ต้องพึ่งคนอื่น เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการ
ค่ะ
exchange หรือการแลกเปลี่ยน นี่คือนี่คือจุดสูงสุดของการตลาดหรือคือการ exchange ให้เกิดขึ้น
อืม
เศรษฐกิจก็เช่นกันเศรษฐกิจของประเทศไทยนะฮะหรือประเทศไหนก็ตาม
ค่ะ
ถ้าจะให้เศรษฐกิจดีต้องมีการ exchange ให้เร็วให้บ่อย
หมุนให้เร็วอืม
ใช่ครับหมุนให้เร็วให้เกิดการ flow ของ value
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักการตลาด เราจะมอง ecosystem หรือระบบนิเวศทั้งหมดออก เมื่อเรามองระบบนิเวศทั้งหมดออกปุ๊บ เราก็แค่พาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่เรามีคุณค่า และเขาคนอื่นมีคุณค่าต่อเรา เราก็จะสามารถอยู่ในระบบนั้นได้อย่างสบาย ตอนนี้หลักสูตรที่กำลังมาแรงมากเลยนะซึ่งมีผู้ที่เรียนไปแล้วเนี่ยกว่า
ค่ะ อา
เจ็ดสิบห้า รุ่นนะฮะประมาณ สี่พัน คนแล้วนะฮะเป็นผู้ที่ทำงานและต้องการพัฒนาตัวเองก็คือหลักสูตร เอ็ม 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 นะครับของคณะรัฐประศาสนศาสตร์นิด้าครับ
เอ็ม เอ็ม เอ็ม
ครับเป็นฝึกอบรมนะฮะไม่ได้เป็นปริญญาโทปริญญาเอกอะไร แต่ว่าเป็นฝึกอบรมที่มีเครื่องมือต่างๆ
อ๋อ
ที่ถ้าเรียกว่าเรียนไปแล้วปุ๊บเนี่ยสามารถเอาไปทำงานของตัวเองได้เลย สามารถที่จะไปสร้างโมเดลต่างๆ คิดเองเป็น
เอ็ม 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 นี่ก็คือ Mini Master of Management Program
ใช่ครับผมใช่
อ๋อ ก็คือด้านการบริหารการตลาดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆเป็นเรื่องของการจัดการครับ
อ๋อ
แต่ว่าการตลาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการ
ค่ะ
คืออธิบายให้ฟังงี้ว่าในการดำเนินกิจการต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องหาตลาดเป็น
ค่ะ อะฮะ
นะครับเราต้องบริหารคนบริหารงบประมาณเป็น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็สามารถที่จะจัดการด้านบัญชีเรื่องต่างๆให้เป็นมันคือการ one stop service นะครับถ้าเราอยากทำอะไรบางอย่างที่เป็นกิจการที่ stand alone หรือเชื่อมต่อคนอื่นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เข้ามาปุ๊บก็พร้อมเลย